เคยเห็นไหมครับเวลาเราขับรถไปแล้วเราเจอน้ำเต้าแขวนอยู่หน้าบ้านใครหลายๆคนนะครับแล้วเราก็สังเกตและเราก็เห็นว่าน้ำเต้าแขวนไว้ทำไมได้ประโยชน์ยังไงวันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอจากสถาบันบาร์โค้ดชีวิตครับผู้คิดค้นแพลตฟอร์มระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตระบบดูดวงแบบเจาะจงที่ช่วยให้ทุกคนมีซินแสประจำตัวครับปัจจุบันมีผู้ใช้งานแล้วมากถึง หกแสนสองหมื่น คนนะครับเป็นระบบที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในประเทศไทยครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องน้ำเต้าครับรู้ไหมครับว่าในทางศาสตร์ของจีนนะครับหรือว่าฮวงจุ้ยเนี่ยน้ำเต้าเนี่ยถือเป็นสิ่งของมงคลอย่างหนึ่งนะครับทางลัทธิเต๋าเนี่ยน้ำเต้าเนี่ยจะเป็นสิ่งของที่เทพเจ้านะครับหรือว่าเซียนต่างๆเนี่ยพกพาครับและเอาไว้ใช้ในการเยียวยารักษานะครับรวมไปถึงปกป้องคุ้มครองนะครับสิ่งชั่วร้ายด้วยนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นการตั้งนะครับที่บางครั้งเนี่ยเราขับรถไปที่ไหนเราก็เจอวางอยู่หน้าบ้านมีอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะเตือนทุกคนนะครับแล้วก็ผมเห็นหลายครั้งเลยนะครับเวลาที่ผมขับรถไปบนถนนนะครับผมจะเห็นการวางน้ำเต้านะครับแบบนอนลงอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการเอากระจกเงาเนี่ยไปติดเอาไว้ด้วยนะครับแบบนั้นเนี่ยเป็นวิธีการวางน้ำเต้าที่ผิดนะครับเพราะว่าไม่ช่วยอะไรเลยครับแล้วไม่ได้เป็นการดูดซับเข้าบ้านด้วยนะครับหนำซ้ำนะครับเผลอๆยังเป็นการเททรัพย์สินออกนอกบ้านด้วยครับนึกถึงน้ำเต้านะครับถ้าเราเอาน้ำใส่เต็มนะครับแล้วเราผลักลงนอนอย่างนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นครับผมว่าทรัพย์สินคุณหายไปครึ่งหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นการดูดซับเลยจริงไหมครับถ้าใครทำอย่างนั้นอยู่นะครับโอ้ถือว่าเป็นการเข้าใจผิดอย่างมากเลยนะครับวิธีแก้ก็ง่ายมากนะครับก็ไปปลดมันลงมานะครับแล้วก็ไปวางในที่ที่เหมาะสมนะครับนะไม่ว่าจะวางในห้องรับแขกวางในห้องนอนนะครับของผู้ใหญ่ในบ้านนะครับหรือว่าวางในห้องที่มีเด็กๆอยู่นะครับแต่ว่าวางให้สูงนิดนึงนะฮะถ้าเป็นเด็กเล็กจะได้เอื้อมไม่ถึงนะครับแล้วไม่ไปปัดตกนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นน้ำเต้าที่เป็นทำจากดินนะครับหรือว่าทำจากโลหะอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นอันตรายได้นะเราก็วางในจุดที่ปลอดภัยนะครับทีนี้น้ำเต้าที่ดีเนี่ยต้องทำจากอะไรได้บ้างนะครับก็ขอเสริมนิดนึงนะครับว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยสิ่งของที่เราเอามาวางนะครับควรที่จะเป็นวัตถุธาตุครับซึ่งธาตุในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมีทั้งหมดห้าธาตุนะครับได้แก่น้ำไม้ไฟดินทองนะครับดังนั้นเนี่ยวัตถุธาตุที่เอามาทำเป็นสิ่งของได้เนี่ยจะมีเพียงแค่สามนะครับเพราะว่าน้ำกับไฟเนี่ยไม่ได้ละนะครับก็จะเหลือน้ำเต้าที่ทำจากไม้ครับน้ำเต้าที่ทำจากดินนะครับเช่นดินเผาเป็นเครื่องเคลือบเซรามิกอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นดินนะครับแล้วก็น้ำเต้าที่ทำจากโลหะครับโลหะทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองนะครับทองแดงนะครับหรือใครที่บ้านมีฐานะจะทำจากทองคำก็ได้นะครับอันนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำเต้าที่ดีนะครับแต่ว่า ถ้าวางแล้วเป็นทองคำเนี่ยผมว่าต้องระวังนิดหนึ่งนะครับระวังหายครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับนะแทนที่มันจะดูดซับนะครับมันหายไปทั้งน้ำเต้าเลยนะครับแบบนี้ก็คงไม่ดีแน่นอนนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับจะได้วางน้ำเต้าแล้วเนี่ยได้ในสิ่งที่ต้องการตามที่ต้องการด้วยครับวันนี้ผมก็อยากจะพูดถึงประวัติของน้ำเต้าด้วยนะครับว่าน้ำเต้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับเทพองค์ไหนบ้างแล้วถ้าเราจะตั้งเราจะต้องตั้งเพื่อได้รับผลดีหรือผลประโยชน์ในเรื่องอะไรนะครับเทพองค์แรกที่ผมจะพูดถึงนะครับแล้วมีน้ำเต้าติดตัวนะครับก็คือเทพจางกัวเหล่านะครับเทพจางกัวเหล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในแปดเซียนนะครับหรือว่าโป๊ยเซียนที่ บ้านคนไทยเชื้อสายจีนมีกันนะครับนะเขาเนี่ยมีน้ำเต้าแขวนเอาไว้ที่ข้างเอวครับแล้วการแขวนไว้ที่ข้างเอวเนี่ยเขาก็ถือว่าน้ำเต้าเนี่ยเป็นเหมือนยาวิเศษอย่างหนึ่งครับมีพลังในการเยียวยารักษาโรคภัยไข้เจ็บครับน้ำเต้าของจางกัวเหล่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความมีสุขภาพที่ดีครับอายุยืนยาวแล้วก็เป็นความสิริมงคลด้วยนะครับในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับให้ออกจากบ้านเรือนครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งน้ำเต้าตามแบบจางกัวเหล่านะครับจุดที่เราจะไปวางได้นะครับก็คือวางบริเวณหัวเตียงนอนนะครับของผู้ใหญ่ในบ้านเราครับเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับก็วางไว้ใกล้เตียงนอนผู้สูงอายุเนี่ยแหละครับเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ป่วยนะครับหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีพลังงานลมปราณที่ดีนะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะนั้นตรงนี้ก็เป็นวิธีการตั้งน้ำเต้าแบบเทพจางกัวเหล่าครับแล้วมาดูเทพองค์ต่อไปกันครับเทพองค์ต่อไปก็มีน้ำเต้าเช่นเดียวกันนะครับก็คือเทพไท่ซ่างเหล่าจินครับเทพองค์นี้นะครับก็เป็นเหมือนกับผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋าเลยนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าน้ำเต้าของเทพไท่ซ่างเหล่าจินเนี่ยเอาไว้ใช้ในการกักขังครับแล้วก็ปัดเป่าปีศาจร้ายนะครับหรือว่าสิ่งชั่วร้ายนะถ้าใครเคยดูหนังจีนนะครับในยุคของผมเนี่ยไซอิ๋วหรืออะไรก็ตามนี่ครับมันจะมีลักษณะเหมือนกับน้ำเต้าที่ดูดวิญญาณเข้ามาอย่างนั้นนะครับนะก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองพลังนะครับแล้วก็ขจัดพลังลบนั่นเองนะครับป้องกันปีศาจนะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าวิญญาณร้ายเหล่านี้นะครับเมื่อเราวางน้ำเต้าไว้ในบ้านนะครับก็จะช่วยปัดเป่าให้วิญญาณร้ายหรือสิ่งไม่ดีเนี่ยออกไปจากบ้านนะครับแล้วก็ไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้ดังนั้นเนี่ยจุดที่เราจะตั้งน้ำเต้าตามแบบเทพไท่ซ่างเหล่าจุนนะครับก็คือตั้งบริเวณห้องรับแขกครับห้องนั่งเล่นนะครับห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้นะครับและแน่นอนครับเวลาเราตั้งน้ำเต้าเราต้องตั้งสูงขึ้นตั้งวางนะครับตั้งวางทรงแนวตั้งนะครับไม่ตั้งแนวนอนนะครับเพื่อที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็ทำลายดาวร้ายในบ้านนะครับเช่นอสูรผีสิงนะครับแล้วก็สิ่งไม่ดีวิญญาณต่างๆเนี่ยให้หายไปจากบ้านนั่นเองครับแล้วก็ช่วยป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุและความโชคร้ายด้วยครับเทพองค์ต่อไปนะครับที่ใช้น้ำเต้านะครับก็คือเทพจางเซียนครับเทพจางเซียนเนี่ยถือว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์เด็กครับนะเป็นเทพที่มักจะเห็นภาพใน วรรณกรรมนะครับหรือว่าการวาดนะครับของจีนเนี่ยเป็นเทพที่มักถือคันธนูนะครับและก็จะพกน้ำเต้าไว้ที่เอวครับนะเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลนะครับแล้วก็ปกป้องเด็กๆครับนะเทพจางเซียนก็จะมีเด็กๆล้อมรอบอยู่นะครับนะเราเชื่อว่าน้ำเต้าของเทพจางเซียนเนี่ยจะช่วยในการดูดพลังงานลบครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับเด็กๆนั่นเองครับช่วยให้คนที่อยู่ในบ้านนะครับมีความสุขสบายอุดมสมบูรณ์นะครับถึงขั้นที่ว่ามีการนิยมเอาน้ำเต้านี้นะครับมาวางในบ้านนะครับเพื่อที่จะป้องกันคนในบ้านหรือคนในครอบครัวเนี่ยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับจุดที่จะวางนะครับก็คือวางบริเวณด้านข้าง ของ ประตูครับหรือว่าเราเปิดประตูเข้าบ้านมานะครับเราก็จะเห็นน้ำเต้าอยู่ด้านข้างนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นจุดที่วางใกล้ประตูวางใกล้หน้าต่างนะครับหรือวางในบริเวณที่มันมีการเคลื่อนไหวนะครับนะก็จะช่วยให้ น้ำเต้าวันนี้ปกป้องคุ้มครองคนในครอบครัวนะครับให้มีโชคลาภนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับนะดึงดูดทรัพย์สินนะครับหรือความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็จะดึงดูดอะไรก็ตามนะครับเราก็ไม่วางน้ำเต้าแนวนอนนะครับเราก็วางน้ำเต้าแนวตรงนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่บ้านใครมีน้ำเต้านะครับก็ไปดูนะครับว่าน้ำเต้าเราวางในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่าแล้วเราเราอยากส่งเสริมในเรื่องไหนนะครับตามแบบเทพองค์ไหนนะครับก็ ลองตั้งและลองถ่ายรูปมานะครับแล้วก็มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ครับอยากได้ความรู้ดีๆอย่างนี้นะครับติดตามกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนนะครับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับที่เราจะทำมานะครับแล้วก็ให้เราทุกๆคนครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนเนี่ย ได้รับความรู้นะครับที่ถูกต้องนะครับทั้งในเรื่องของฮวงจุ้ยในเรื่องของโหงวเฮ้งนะครับในเรื่องของลายเซ็นในเรื่องของดวงนะครับติดตามเราไว้นะครับรับรองว่าได้ความรู้อย่างแน่นอนครับวันนี้ผมอาจารย์เอจากสถาบันบาร์โค้ดชีวิตผู้คิดค้นระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ